รีวิวการติดตั้งหลอดไฟ LED C6 รถยนต์ Nissan Almera นี่คือขั้ว H4 แกะดูข้างในกล่องก็จะมีหลอดไฟ LED มาให้ 2 หลอดครับ นี่คือหน้าตาของขั้ว H4 มีพัดลมมาให้ด้วย วิธีติดตั้งก็ต้องถอดหลอดไฟเก่าออกครับผม นี่คือขั้ว H4 ถอดออกต่อด้วยดึงยางกันฝุ่นออกครับ แล้วก็ตามด้วยกิ๊บล็อก จากนั้นดึงหลอดไฟเก่าออกมาครับผม ส่วนหลอดเก่าก็เป็นหลอดไฮโดรเจนครับ ส่วนวิธีการใส่ก็ต้องถอดประกับตัวนี้ออกก่อนครับผม นี่ครับ ดึงออกแบบนี้ นี่ครับมันจะมีร่องอยู่ เวลาใส่ก็ใส่เข้าแบบนี้ครับผม ให้มันตรงร่อง เราจะเอาประกับไปใส่ไว้ในโคมไฟก่อนครับ เมื่อใส่ประกับเสร็จเรียบร้อย จากนั้นต่อด้วยยางกันฝุ่นครับผม แล้วก็หมุนหลอดไฟเข้าไป เสียบขั้ว H4 เป็นอันจบครับผม นี่ครับง่ายๆ เดี๋ยวไปดูความสว่างกันครับ ฟับ นี่คือไฟต่ำครับ ปึ๊บ นี่คือไฟสูงครับผม และนี่คือแสงสว่างจากฟิล์มหน้ารถ 60% ครับ ก็จะมืดๆหน่อยครับ ความสว่าง 3,800 ลูเมน ราคา 115 บาท ก็ลองไปพิจารณาดูครับผม จบการรีวิว